คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สีดำตาแดงอยู่ในถ้ำไม่เห็นตัวเลยค่ะมืดหมดเลยเห็นแต่ตา
และแน่นอนครับเรามาถึงที่วัดนี้กันแล้วหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าพญานาคเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยอยู่ที่อีสานเนาะ
ค่ะ
แต่ทำไมวันนี้พญานาคอยู่ที่กาญจนบุรี
พญานาคอ่ะคุมสี่ทิศ นะคะจะมีทางเหนือออกตกใต้ คุมทั้งสี่ทิศค่ะพญานาคไม่จำเป็นต้องอยู่ที่อีสานอย่างเดียว ตะวันออก ตะวันตก ทิศใต้ คุมสี่ทิศเลยค่ะ แล้วพญานาค บางทีจะอยู่ตามถ้ำ ซึ่งอยู่บนเขา
แล้วทำไมที่วัดนี้ต้องเป็นพญานาคสีดำครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนนะคะ เมื่อสมัย 15 ปีที่แล้วปู่ได้เข้าฝันค่ะ อยู่ในถ้ำพญานาคตัวดำตาแดงเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันตอนนั้นเราก็อายุน้อยความที่เป็นวัยรุ่นเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ หลังจากนั้นมา เมื่อ 5 ปีที่แล้วปู่ก็ไปเข้าฝันฆราวาสชื่ออาจารย์ไก่เข็มเปลี่ยนทิศค่ะไปเข้าฝันบอกว่าให้มาสร้างพญานาคที่นี่ให้หน่อย แล้วอาจารย์ก็มาค่ะมาที่นี่แล้วมาสร้างปู่ โดยที่อาจารย์ไม่รู้จักวัดนี้ ได้มาเจอกันที่นี่แล้วได้ปั้นปู่นิลการนาคราชเอาไว้ที่นี่ค่ะปู่บอกเลยค่ะว่าชื่อนิลการนาคราชค่ะ
ผมแล้วแต่ความเชื่อของชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เขามาขอส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรื่องอะไรครับพี่
เรื่องธุรกิจการงาน เรื่องโชคลาภ คนไทยนั้นก็ จะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเพราะปู่ประทานให้
ครับ
พอปู่ประทานให้เขาก็กลับมาไหว้ปู่กันอีกครั้งและมาร่วมสร้างโบสถ์มหาอุดหลังนี้ค่ะ
ครับ
บายสีเวลาที่เขาบอกว่ามาถึงปุ๊บให้อธิษฐานบายสี
ใช่ครับ
นะฮะนี่หนูเป็นคนทำบายสีนี้
ใช่ครับเป็นคนทำที่นี่ครับ
เป็นคนทำบายสี
ใช่ครับทำบายสีให้กับทางวัดครับให้คนได้บูชากราบไหว้องค์ปู่นิลการนี้นะครับ
ฝึกศึกษาการทำบายสีมาจากไหน
ครับก็เหมือนครูผักรักจำแล้วก็ปู่ไปนิมิตช่วงเข้าพรรษา เหมือนปู่ให้มาทำที่นี่ว่าคนมาแบบเช่าใบสีเยอะมากที่นี่ก็เลยต้องมาทำเลยมาติดต่อกับทางหลวงพ่อแล้วก็เลยได้ทำที่นี่
หนูมาจากจังหวัดอะไร
นครปฐมครับ
เอาเป็นเด็กนครปฐม
ใช่ครับ
ปรากฏว่าหนูบอกว่าปู่ก็คือองค์พญานาคเนี่ย
ใช่ครับปู่
ไปเข้าฝันหนู
ก็เหมือนนอนอยู่แล้วทีเนี้ยเหมือนปู่ท่านไปตามบอกว่าให้มาทำใบสีให้กับที่วัดถ้ำคีรีธรรมเนี่ยครับเพื่อที่คนจะได้กราบไหว้บูชาองค์ท่าน ก็เลยมาทำที่นี่ก็เลยได้ติดต่อกับทางหลวงพ่อแล้วก็ทางพี่โอครับแล้วก็เลยได้ทำให้คนได้กราบไหว้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
และนี่คือตำนานพญานาคคือตำนานเมืองลับแล ที่วันนี้คชาภาพาไปดูพาไปมูกันที่กาญจนบุรีครับแต่แน่นอนว่ามาถึงถ้ำคีรีธรรมกันแล้วเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งเวลาดวงคุณตกหรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องจุดเทียน
ครับ
เขาบอกจะต้องจุดเทียนเทียนหนึ่งซึ่งเทียนเทียนนี้นะฮะคุณพลอย เขาบอกว่าเป็นเทียนที่เวลาที่ดวงเราตกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เราไปจุดเทียนตรงนี้เลยด้วยกัน
การเข้ามากราบสักการะปู่นินการที่วัดถ้ำคีรีธรรมแห่งนี้นั้นบูชาได้ด้วยเทียนยันบารมีอภินิหารอิทธิฤทธิพญานาคราชเพื่อขอพรและสะเดาะเคราะห์เสริมดวงรับโชคด้วยส่วนประกอบของเทียนที่สำคัญมวลสารขี้ผึ้งแท้ใส่เทียนเป็นเชือกมงคล7สี9เส้นใส่เทียนมียันมงคลเสริมดวงชะตา ลักษณะเทียนเป็นรูปองค์พญานาคราช5เศียรเด่นชัดสวยงามสีมงคลสดใสจุดเทียนบูชาไสยศาสตร์เครื่องรางอาถรรพ์แห่งล้านนา ด้วยเชื่อกันว่าการเขียนอักขระโบราณอักษรล้านนาจะช่วยให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย การบูชาเทียนนั้นเป็นการสะเดาะเคราะห์ร้ายปัดเป่าเสนียดจันไร ส่วนวิธีจุดเทียนให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของผู้บูชาเทียนเขียนจากปลายเทียนลงมา ซึ่งการจุดบูชาเทียนนั้นให้จุดเทียนกลางแจ้งในคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงอย่างเช่นในวันพระใหญ่หรือในคืนวันลอยกระทงจะส่งผลดีอานุภาพทวีคูณยิ่งขึ้น วันนี้ทางรายการคชาภาพาไปดูก็ได้เตรียมพร้อมให้กับแฟนๆรายการเพื่อนำไปจุดอธิษฐานได้ถึงที่บ้านอีกด้วย
เอาละครับแน่นอนไปตามความเชื่อไปมูมาหลายที่ไปที่ไหนมาบ้าง
ครับ ไปที่ ถ้ำลับแลมา ลงบันไดลงไปใต้ถ้ำเลยไปดูว่าที่เขาบอกว่าช่องทางเข้าไปแล้วแบบมีคนหายไปเนี่ย มันเป็นช่องทางไหน
อืม
ที่เขาเรียกว่าเมืองลับแล
ผมก็ต้องลงไปดู ใช่ครับแล้วก็มีวัดบ้านถ้ำมีวัดบ้านถ้ำก็คือเดินบันไดขึ้นไป400กว่าขั้นใช่ครับก็กว่าจะไปถึงพระแต่คือขึ้นไปนี้รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนสวยมาก
ครับ ฮะตอนขึ้นไปแล้วเป็นไงบ้างฮะไปเจออะไรมาบ้างฮะ
ก็ระหว่างทางขึ้นนี่ เจอคนเหนื่อยเต็มเลยฮะคือคนขึ้นไม่ไหว
อ๋อคือเราไปช่วงอากาศร้อนด้วยแล้วก็
ใช่เพราะว่า มันสูงมากแล้วมันมี400กว่าขั้นกว่าคนจะเดินขึ้นไปได้อะไรเงี้ยมันยากอะครับใช่แล้วพอ
อืม เออต้องแข็งแรงด้วยนะพี่มดนะบางทีบันไดมันชัน
ใช่ครับ
ไม่หรอกจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเข่าไขข้อทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ที่ทำมา
เออ
ใช่ครับ
ตัวพลอยเองก็เคยมีปัญหา
พอมีปัญหาตอนที่ช่วงถ่ายละครก็พลอยเข้าไปบ้านพี่มดแต่ก่อนเนี่ยพี่มด มีแม่นมแล้วแต่ก่อนแกจะบ่นว่าเวลายืนทำกับข้าวหรือยืนแบบรีดพงรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงดี
อืม ฮะ
ปกติแล้วเนี่ยป้าหยวนจะต้องเป็นคนจุดธูปไหว้พระเป็นคนตักบาตรเป็นคนทำกับข้าวสามมื้อยังกินหมดเลย
ครับ
ฮะ
มีวันหนึ่งนางก็นั่งแบบต่อไปเนี้ยคงขึ้นไปไหว้พระลำบากแล้วล่ะ
ฮะ
อืม
ครับ
เออว่ะ เรารู้สึกมองคนรอบตัวเป็นห่วงคนรอบตัวหมดเลย
เออ
แต่คนที่อยู่ใกล้ตัวฉันจริงๆคนที่เลี้ยงฉันมาตั้งแต่ฉันยังเดินไม่ได้
อืม
ตอนนั้นรู้แต่ว่ายี่หยวน มันจะต้องดีเหรอวะลองกินคอลลาเจนสิ
อืม
ก็เลยแบบว่าไปญี่ปุ่น
อืม
ครับ
เขาก็เห็นว่าคอลลาเจนก็เลยซื้อคอลลาเจนกลับมา ปรากฏว่าเฮ้ยไอคอลลาเจนตัวนั้นน่ะ
ครับ
ให้ยายหยวนกินซึ่งทุกเช้าเราจะต้องกินกาแฟกันอยู่แล้วถูกต้องไหม
ฮะ
ครับ
กินกาแฟแล้วเราก็ต้องใส่แทนครีมเทียมอ่ะ
ฮะ
ครับ
สักพักนึงก็เลยไปดูว่าไอ้คอลลาเจนตัวนี้มันคืออะไร
ฮะ
ทำให้เรารู้เลยว่าหลังอายุเรา25ปุ๊บคอลลาเจนของเราเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ใช่
อืมใช่
เพราะฉะนั้นณวันนี้ เราออกกำลังกายครบ5หมู่เราต้องเรียกว่าเลือกทานอาหารให้หลากหลายครบ5หมู่เนาะพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมออะไรเงี้ยไอ้นี่เรารู้กันอยู่แล้วซึ่งไอ้โมโมโกะเนี่ยมันแตกต่างยังไงรู้ไหมมันเป็นไดเปปไทด์คอลลาเจนซึ่งชงได้ทั้งน้ำเย็นละลายเร็วแล้วก็ใสมากๆเลยไม่มีกลิ่นคาวเลย
ครับ ครับ ครับ
อืม
อีกอย่างนึงเนี่ยมันไม่มีรสชาติ
ครับ
เอาง่ายๆเรากินกาแฟเราชอบใส่ครีมเทียมถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่
คุณใส่เข้าไปเลย หรือคุณจะกินกับน้ำเปล่า
เอาจริงๆนะพี่มดใส่แค่กาแฟนะใส่แค่น้ำนะผมเอาไปใส่กับข้าวโรยกับข้าวได้เลย
ฮะ
เพราะมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยมันคือเหมือนเรากินแบบกินข้าวปกติเลยครับ
อ๋อ ครับ
เห็นเขาบอกว่าโมโมโกะนี้มันเป็นสูตรเฉพาะของญี่ปุ่นยังไงฮะ
เป็นสูตรโมเลกุลเล็กร่างกายดูดซึมได้ง่ายครับมีเครื่องหมายฮาลาลอิสลามก็ทานได้
ครับ
ปกติเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นรสชาติที่กินยากคือมันได้กลิ่นคาว
ครับ
คือไม่อร่อยแต่อันเนี้ยผมชอบมากเพราะว่ามันไม่มีรสชาติ ผสมกินได้ในอาหารหรือใส่ได้ในกาแฟน้ำผลไม้หรือแม้กระทั่งในน้ำเปล่า มันสะดวกสบายมากครับ
นะครับขอบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างจะไว้ใจที่สุด
ครับ
แล้วก็ได้ใช้กับคนในใกล้ชิดกับครอบครัว
ครับผม
ฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ใครมาบ้านมันก็จะได้กลับไปเนี่ยแหละ
คุณพลอยแล้วก็พี่มดดำพูดขนาดนี้แล้วถ้าคนสนใจทำยังไงครับ
ถ้าคนสนใจคือซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตาโมโมโกะ2กระป๋องผมแถมให้เลย
เป็นเรื่องแล้ว
อีก2กระป๋อง
เป็น4กระป๋องแล้ว
เป็น4กระป๋องเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ผมให้นี่
ให้อะไรครับ
โมโมโกะ L3 อีก1กล่องทั้งหมดเนี่ยคือ5ชิ้นจากปกติเนี่ยราคา 3,450 บาทแต่วันนี้พิเศษครับเพียง 1,299 บาทเท่านั้น
ท่านผู้ชมฮะ 1,299 บาทอันนี้เราเอามา เสริมดวง
ครับ
เราไปเอามาเพื่อจะได้สร้างโบสถ์กันเนี่ยนะครับเราก็เลยบูชาเทียนมาทั้งวัดเลยฮะ วันนี้คุณสั่งโมโมโกะ4กระป๋องนะฮะแล้วก็โมโมโกะ L3 อีก1กล่องจาก 3,450 บาทเหลือเพียง 1,299 บาท500 ชุดแรก500 ชุดแรกเราขอเอาเทียนหนึ่งดวงเพื่อให้คุณเนี่ยไปจุดในห้องพระของคุณเพื่อเสริมดวงชะตาของคุณอันนี้ตามความเชื่อนะฮะ
ครับผม
ถ้าใครนับถือพญานาคหรืออะไรก็แล้วแต่ เราขอเอาเทียนจากที่วัดเนี่ยไปให้คุณ คุณ add ไลน์เข้ามาเลยครับ @mmk91 @mmk91 หรือ 0922525959 0922525959 คุณได้โมโมโกะ4กระป๋องนี้คุณเห็นไหมฮะ4กระป๋องเนี้ยทานได้2เดือนกว่าอยู่แล้วแล้วคุณได้โมโมโกะ L3 อีก1กล่องสำหรับพกพาแล้วเรา500ออเดอร์แรกจริงๆครับเราขอมอบเทียนอันเนี้ยคุณจะมีความเชื่อคุณจะมีความศรัทธาหรือเปล่าไม่รู้แต่แน่นอนคุณได้ร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารเพราะรายได้จากการจำหน่ายเทียนทั้งหมดเขาจะไปร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารครับคุณสามารถ add ไลน์เข้าไปที่ MMK91 MMK91 มี at นำหน้านะฮะหรือ 092-252-5959 Facebook สามารถดูได้ที่ไหนฮะ
โมโมโกะไทยแลนด์ครับเข้าไปได้เลยครับ
วันนี้ขอบคุณคุณพลอย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณพลอยครับเอาละครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปกันที่ไหนนะครับ
ไม่มีใครซื้อรถเบนซ์ให้คุณไม่มีใครซื้อบ้านให้วันกงวันเกิดเขายกที่ดินให้นะคะ
เชื่อในเรื่องของความเมตตา
เคยได้คืนหนึ่งมากสุดเท่าไหร่พี่
ล้านกว่าบาท
รายการคชาภาพาไปดูวันเสาร์ 5 โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
ไปแซะจอมปลวกตรงกอไผ่ที่ท่านนั่งรอเรือไปเจอคุงของพ่อปู่ฤาษี
พอจะก้าวขาขึ้นรถลมพัดแบบฟู
ครับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการคชาภาพาไปดูนะครับทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับกดหมายเลข 32 นะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ